นี่ก็ถึงร้านอาหารไทยแล้วนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ จะเป็นเมนูนะคะ ก็คือแบบอาหารไทยทั้งนั้นเลยแบบเยอะมากๆ ถ้าใครจะมาก็ชื่อร้านตามนี้เลยนะคะ
Beğenmiştim.
Ne bu ya? Ben biliyor mu tadı? Ne o sos?
Hafif.
Bardağını çekse ben bunu deviririm ya.
ให้เขาชิมปอเปียะกันนะคะ
Bu arada acı sos değil, tatlı sos koymuşum. Çok değişik olmuş. Bir acayip lezzetli oldu.
Nasıl?
Bence güzel.
Tatlısını beğenmedim.
Tam normal değil o zaman.
Hı.
You try is normal this.
Normal güzel.
ย่าบอกว่าถ้าจิ้มน้ำจิ้มเขาไม่ชอบนะคะ ถ้ากินเปล่าๆเขาชอบอยู่ แต่ชาปาก็คือชอบตัวจิ้มน้ำจิ้ม คือต้มยำนะคะ
Biz adet alırsın diye bunu.
Acı.
Acı mı? Tadı nasıl ama?
Güzel.
Tadı güzel çünkü.
<laughs> หน้าแดงเลยนะ เผ็ดนะคะ
Anlarsın çünkü lapa. Bak ne yapacağım musun?
ให้ใช้ช้อนไม่ใช่ช้อน
Ha, aynen.
<laughs> ใช้ตะเกียบ เออ งง
Ona mı banacaksın? Anasını
Hayır bu
Bandıramıyorum.
nasıl boşaldım?
değil.
<laughs> Hoppa.
Bandın iyi oldu çünkü çok tuzsuz.
Bildiğimiz lapa pilav.
Evet.
Nasıl?
Hocam bunun yağın tuzu eksik kalıyor.
ฮะ
<laughs> Bıraksak yağ tuz yok.
<laughs>
<laughs>
ก็คือข้าวผัดสับปะรดนะคะ ส่วนอันนี้ก็ คือ
Böyle tutmak zorunda bunlar.
ผัดไทยนั่นเอง เดี๋ยวให้ย่าลองชิม
Güzel.
Bu da güzel.
Güzel.
<laughs>
Ya bak ananaslı göm.
Ananas.
Pilav çok iyi. Aşırı iyi. O tofu. Ha, ekmek yerine bunu kullan işte aynen.
Tofu mu? Ananas zannettim ben bunu.
O tofu. O ekmek yerine kullan işte. Tadı tuzu ekmek o.
Karnabaharla mı? Hani ananaslıydı?
Pilav ile.
Nasıl? Serin mi?
Çatalını al da pilavla beraber al oğlum. Ya da kaşığını al kanka.
<laughs>
Bakayım merak ettim. Herkes damak zevkine uyan bir şey değil çünkü. Ama ben seviyorum.
Çok
Sıcak da.
Değişik.
Güzel değil mi?
Hı.
Oğlum ben bilirim kimin ne seveceğini biliyorum. Bak bunlar
ร้านอาหารไทยร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารที่คนไทยมาเปิดนั่นเองนะคะ ที่เมือง ANKARA ค่ะ ซึ่ง ร้านอาหารไทย ตรงนี้เหมยไม่ได้เป็นคน search มานะคะ เป็นแฟนเหมย search นั่นเอง เพราะว่าเขาอยากให้เหมยแบบได้กินอาหารไทยนะคะ ก็เลยแบบหาร้านอาหารไทยให้ ซึ่งร้านนี้ก็ค่อนข้างดังอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วอาหารก็คืออร่อยมากๆเลย และ ตอนที่เหมยเข้ามาเขาไม่นึกว่าคนไทยนะคะ เขานึกว่าเป็นคนจีน <laughs> เหมยก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมองเหมยเป็นคนจีนน่าอาจจะออกไปทางจีนหรือเปล่านะคะ พี่คนที่เขามารับออเดอร์เหมยเป็นผู้ชายนะคะ แต่ว่าพี่เขาไม่สามารถสื่อสารภาษาตุรกีได้ แต่เขาสามารถสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้นะคะ เขาก็จะรับเป็น เขาจะรับออเดอร์เป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ
ให้แตงไทย
Ama mesela geldiğim zaman yiyebileceğim yemekler olunca güzel oluyor.
มาด้วยนะคะ อันนี้คือจะเป็นฟรีนะคะ ไม่ได้เสีย ตังค์
Hani şey gibi olmuyor.
Neyi buraya çeker misin bak. Çek lütfen. Burayı ben yedim. Şu küçük parçayı sen yedin.
Hayır.
<laughs>
Ben doydum.
Yine iyi yedim ben yalnız.
พวกนางชอบแตงไทยกันมากเลยนะ
Ama hep bir saat. Çok mu iyi?
คล้ายๆเลมอนแต่เขาชอบกันมากเลยอันนี้ อร่อย เหมยก็ชอบนะ อร่อยมาก ซื้อ
Aynı yere insanlar değil mi?
ของมาม่ามานะคะ พี่เขาก็
Yani ona benzer bir yer var ama normalde
กำลังจะทำออนไลน์อยู่พอดีนะคะ ก็ซื้อมา
çimen bu sulu.
คุณสามีก็
İlk hafta artık bir vize falan çekecek.
สั่งน้ำมะนาวเพิ่มนะคะ เหมยไปถาม
Askerlik işlemleri öğrensin.
<laughs> นางสั่งเพิ่ม2ขวดนางชอบชามะนาวมาก
Sonra Aliçat'ta orada askerliği hallederim.
คือชามะนาวที่นี่ สำหรับเหมยก็คือเปรี้ยวนะ
İnşallah
คะ แต่ว่า
şunu da aldık mı harbi dönerim buraya güzel.
สำหรับ คนตุรกีอย่างเงี้ย
Şey diyeceğim sana.
ที่คนที่ เขาชอบกินรสเปรี้ยวๆอย่างเงี้ย
Gamze diyor yani benim işte tanıştığım yer çok zengin mahallesi diye.
ก็คือจะถูกใจม
Aha.
Çok zengin bir yer.
ากๆเลยแต่
Ha.
Burası daha zengin.
สำหรับคนไทย ถ้าคนชอบ กินหวานก็
ABD açtı orada. Oranda.
จะบอกว่ามันเปรี้ยวแต่ถ้าคนที่
<laughs> İşte oradan hesap et.
ชอบกินเปรี้ยวก็จะบอกว่าไม่เห็นจะเปรี้ยวเลยอะไรประมาณ นี้
Belli belli.
ก็คือแล้วแต่คนชอบแต่ ร้าน นี้ถูกใจ
Acaba buranın sahibi bu mu?
นางมากเลย
Şu
<laughs> กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จ่ายบิลไปประมาณ 1,300 เทเลนั่นเองนะคะ ก็ประมาณ 1,290 หรือ 80 ประมาณนี้นะคะ ถ้าค่าเงินตอนนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ก็พัน
Suyu versin.
นิดๆสำหรับเหมยว่าไม่แพงมากนะคะ เพราะว่าทั้งปริมาณอาหารแล้วก็ทั้งเมนูอาหารก็คือคุ้มอยู่ คือเขาให้เยอะมากๆเลยทุกคนมัน คือถ้าใครจะมากินก็สั่งแต่พอดีนะคะ แบบถ้ามาเยอะก็อาจจะสั่งเยอะได้ แต่ว่าถ้ามาน้อยก็ สั่งพอดีดีกว่า เพราะว่า <laughs> พี่คนไทยเขาให้เยอะมากๆเลย <laughs> ที่ ANKARA ก็คือรถจะ ค่อนข้างแออัดนิดนึงนะคะ ไม่ใช่นิดนึงแล้วน่าจะเยอะหน่อย ไม่ได้รถติดแต่ก็คือ มันค่อนข้างแออัดอะไรประมาณนี้จะไม่ค่อยสะดวกสบายเหมือนที่เมืองเหมยอยู่ก็ เหมือนกรุงเทพเลยประมาณนี้ แต่รถก็คงไม่ได้ติดเท่าอิสตันบูลนะคะ แล้วก็กำลังเดินไป ที่สวนสาธารณะนะคะ เพราะว่าแบบ กลับบ้านไปก็ไม่มีอะไรทำ ตอนนี้ก็ประมาณ แป๊บนึงขอเช็คเวลาก่อน ไม่มีนาฬิกา ตอนนี้ประมาณทุ่ม 4 นาทีนะคะ ถ้ากลับบ้านไปก็จะไม่มีอะไรทำ ก็เลยไปเดิน ที่ เล่นสวนสาธารณะกันก่อน อันนี้จะเป็น สวนสาธารณะตรงใหม่นะคะ ไม่ได้ไปตรงที่เก่า เพราะว่าเห็นในรูปก็คือสวยมาก เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้ก็คือกำลังจะ ซื้อขนมไปกินนะคะ ซื้อพวกน้ำอะไรอย่างงี้
สวนสาธารณะที่นี่ก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็เอาไว้แบบชมวิวนั่งดูเป็ดนั่งดูน้ำพุนะคะ เหมือนเอามานั่งแบบดื่มด่ำบรรยากาศชิลๆแล้วก็จะมีเครื่องเล่นให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ อากาศตอนนี้ก็คือแบบอากาศดีมาก แล้วก็ไม่ได้ร้อนมาก แล้วก็ไม่ได้หนาวมากนะคะ
อันนี้ตรงข้างหลังเหมยก็จะมีพวกแบบว่าของเล่นอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ
Fenerbahçe maçında 5.000 lira kazandı. Yok öyle.
แล้วก็มาที่ทำงานของ เพื่อนนะคะ คือ ทำงาน ไม่แน่ใจว่าเข้างานกี่โมงน่าจะทุ่มกว่าเลิก10 โมงนะคะ เลิก10 โมงเช้าพรุ่งนี้ Ben guinea pig hastayım.
Ben bakmıyorum. Farelere bakmıyorum ben.
Neden? อันนี้ ก็แบบว่าได้มาแบบว่า เฝ้าเวรตอนดึก คลินิกที่นี่ก็คือเปิด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ก็จะมีคุณหมอเฝ้าอยู่ 1 คน นี่ก็กำลังจะกลับบ้านกันนะคะ พรุ่งนี้เช้าเขาก็เลิกประมาณ 10 โมง เลิก 10 โมงเนาะ
Merhaba.
How I asked about how was your work?
İş nasıldı?
İş nasıldı?
Güzel. Yorucu ama güzel.
How she sleep? Nasıl?
Uyudun.
3 saat uyudum.
Uzat.
3 saat.
May için hiçbir şey yok.
Çok yoruldu.
Mecbur.
I cannot sleep like that.
Gezmek istiyorum.
ก็คือนางนอนไป3 ชั่วโมงเองนะคะ
Ne diye aratsak buluruz Ankara.
เป็นเหมยไม่ได้เลย แล้วก็มากินข้าวเย็นกันนะคะ วันนี้ไม่ได้ออกจากบ้านเลยก็คือออกอีกทีก็คือตอนเย็น
Isınmamış.
ดูอาหาร
Az ısıtalım dedim.
ของเรา
Ha, o yüzden öyle.
แล้วก็มีพริกให้ด้วย นี่ของเพื่อน
Benim yemedim.
ร้านอาหารตุรกีก็มีร้านอาหารหลากหลายแบบเหมือนกันนะคะ ซึ่งเหมยก็เพิ่งรู้เลยเพราะว่าร้านนี้เหมยก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ เป็นเมนูแบบคล้ายๆร้านข้าวแกงนะคะ แต่ว่าร้านนี้ก็คือจะเป็นร้านที่มีแต่เมนูเนื้อนั่นเอง ซึ่งก็จะมีเนื้อวัว จะมีเป็นเนื้อไก่ แล้วก็จะทำเป็นเมนูของตุรกีให้เราเลือกได้เลย ซึ่งจริงๆร้านนี้เขาจะกินกับขนมปังนั่นเองนะคะ เมนูที่เหมยกินนะคะ ก็จะเป็นตับนั่นเองเนาะ ซึ่งตับที่ตุรกีค่อนข้างอร่อยนะคะ เหมยชอบมากๆเลย เวลาไปร้านอะไรแบบนี้เหมยก็จะสั่งแต่ตับนะ แล้วก็เหมยจะไม่กินกับขนมปังนะคะ เพราะว่าขนมปังมันทำให้เหมยอิ่มเร็วมากๆ เหมยก็เลยจะกินแค่ตับอย่างเดียวนะคะ แล้วก็กินกับพวกหอมพวกพริกอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวพริกตุรกีเขาจะมีการแบบเป็นพริกดองนั่นเองนะคะ ก็จะมีรสเปรี้ยว ก็จะมีการตัดเลี่ยนให้เหมยด้วย ในส่วนราคาของเมนูเหมยนะคะ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ100กว่าเทเล เกือบ200เทเลนะคะ ซึ่งเหมยก็มองว่ามันก็ไม่แพงมากนะคะทุกคน แล้วก็ปริมาณอาหารเขาก็ให้ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็มีเครื่องเคียงอะไรให้เราด้วยนะคะ ซึ่งเหมยก็มองว่ามันคุ้มแล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่คนอื่นเขากินก็จะอยู่ที่ประมาณ200นิดๆนะคะ เพราะว่าเขามีขนมปังด้วยแล้วขนมปังคือใหญ่มากๆทุกคน ไม่รู้ว่าเขากินหมดได้ไง ขนาดเหมยกินแค่ตับแค่นี้นะคะ เหมยยังแบบจะกินไม่หมดอยู่แล้วอะ
อันนี้ก็คือซุตแลชนะคะ ข้างในก็จะมีนม มีข้าว แล้วก็น้ำตาล
O isteğe bağlı.
แล้วก็แบบว่าเอาไปทำ เขาเรียกว่าเข้าอบในตู้อะไรอย่างนี้ แล้วก็รอสักพักหนึ่งก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ
They are cooking inside oven.